ไปแล้วกินเลยค่ะกินเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่อง พังอุ้มบุญและก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่กระซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆค่ะ วันนี้ ก็มาโรงเรียนค่ะ มาโรงเรียน โรงเรียนใกล้จะเลิกแล้วค่ะนี่ โรงเรียนจะเลิกแล้ว น้องๆ น้องๆก็เริ่มอาบน้ำแล้วค่ะ ทยอยกันอาบน้ำแล้ว ผู้บ่าวดาวล่อคิวอาบน้ำค่ะ ผู้บ่าวล่อคิวอาบน้ำ น้องๆรอคิวอาบน้ำแล้ว สาวอุ้มบุญ อยากอยากค่ะคุณค่ะ จกหาแล้วนั่นตะกร้า รอคิวค่ะ เข้าคิวเข้าคิว เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม สาวสวยจะรอเลิกงานค่ะคุณพี่เลอลัก พี่เลอลักเป็นหยังล่ะนั่นฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยรอคิวอาบน้ำค่ะรอคิว ต้องนั่งถ่าก่อน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น นี่ค่ะ สาวอุ้มบุญ ไปแล้วนะคะ ทางด้านนู้นก็อาบน้ำแล้วค่ะ รอคิวอาบน้ำ อ่าแล้วรอคิวรอคิวค่ะ น้องๆรอคิว
โทรศัพท์เรา
นี่ค่ะ ครอบครัวสาวแก้วตา สาวแก้วตาก็รออยู่นะคะ รออยู่
ขออนุญาตไปแล้ว เอฟ ซี ก็จะปรุงงามๆค่ะมีแต่คนอยากได้โทรศัพท์ใหม่ ถึงลอตเตอรี่นะเด้อ เอฟ ซี เอ้ย แม่แม่เดินแจ้งอยากได้จะโทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ก็สิไปกันทุกคนนะคะโทรศัพท์ดึกดำบรรพ์ ค่ะคือโทรศัพท์นี้ก็
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมค่ะน้องๆเตรียมพร้อมแล้ว
เกิด เกิด เออแม่
อืมสาวเกี่ยวอยากไปแล้ว พอรุ่นไปใส่น้อสาวเกี่ยว
อันลืมลืมซื้อกันเหรอ ลืมซื้อกันไหมคือถามว่าแม่แม่หยังของแม่อุ้มบุญแม่ค่ายโอ้ย
ว่าจังได
แม่ค่ายค่ะโทรศัพท์ดึกดำบรรพ์คือกัน
แม่นค่ะโทรศัพท์ข่อยวูบวูบวาบวาบจักสิเป็นจังไหนดอก
ของน้องอ้อมก็ดึกดำบรรพ์เนาะ
<laughs>
มีแต่คนดึกดำบรรพ์ขอให้แม่แม่เอฟ
รุ่นเก่ารุ่นเก่า
ซี ทุกคนทุกท่านนะคะถูกรางวัลที่หนึ่ง แม่แม่เดี๋ยวแก๊งจะได้โทรศัพท์ใหม่กันทั่วหน้า
เตรียมพร้อมแล้วค่ะเตรียมพร้อมแล้วจะรอ
ขอให้ถูกทุกท่านนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้มาช่วยช้างตกงานค่ะ น้องๆช่วยช้างตกงาน
รอดูวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะคะ ค่ะก็มีแค่สองวันที่ให้เราลุ้นนะคะ
<laughs> วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
รอรอรอก่อนค่ะรอก่อนค่ะ เตรียมความพร้อมแล้วจะได้ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
ทุกคนโอ้สาธุให้พี่ปาถูกนะคะจะได้ซัมซุง ห้าจี ทุกคน
ผลไม้ก็รอแล้วนะคะ ผลไม้ก็รอแล้ว
โทรศัพท์กับเจ้าของแก่กว่ากันใครแก่กว่ากัน โทรศัพท์แก่กว่าเจ้าของนะคะ ค่ะแม่ต้อยยิ้มหวาน ค่ะสาธุให้ได้ทุกท่านนะคะ
แก้วตาแก้วตาพ่อรุนไปไหนน้อพ่อรุน
ซื้อไม้ก่อนค่ะ ห้าจี มาก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแม่ แม่โสมเป็นยังไง
บอกแม่ซี่คนมาหาแม่สมเนี่ย
คนมาค่ะคนถือลอตเตอรี่คนถือซื้อ ห้าจี ให้ทุกคน
โอ้ยขอบพระคุณค่ะสาธุเนาะ
พี่ปานะพี่ปาบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดูดู ดูสาวอุ้มบุญเอ้าเต้นเต้นล่อถ่ากินแล้วค่ะพุ่นเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะซื้อห้าจี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากแล้วค่ะอยากแล้วค่ะอุ้มอยากแล้ว
มาเลยไหนพอแล้ว
โอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวแล้วอยากอยากอยาก อยากแห้ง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 ลูกเคยซักแล้วพี่น้อง โอ้ยซักแล้วอยากแห้ง
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวบ่ว่างจักคนถือโทรศัพท์เบิด
ยากยากยากอยู่
มาพี่เลยเจ้าเอาขึ้นมาพี่ เอามาพี่เลยเราเอามาพี่งานมาพี่เลยมาใกล้ๆไป
เออเอา เอาแทรกเข้ามาเลย
รับเลยป่ะรับ
พี่ยับมาพี่ยับ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็จะได้เลิกงานแล้วเด็กๆก็จะได้เลิกงานทั้งพี่เด้ทั้งพี่เด้
พญาพริกเอาออกให้พญาพริก
บ้านสร้างครับ
พญาพริกเอาไป
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ
ตะกลางหรอก
ได้เวลาเลิกงานแล้ว วันนี้ช่วยช้างตกงานค่ะ วันนี้ช่วยช้างตกงาน
หลังจากเลิกงานก็มาช่วยช้าง
ค่ะ
เสียบบ่ครับ
อันขอโทษนะคะเพิ่นอยากเห็นหน้า เอฟซีอีกยักเทีย
สบายดี เอฟ ซี ครับฝากติดตามช่องโตโต้สโนแยมนั่นด้วยครับ
นั่น
ช่องโตโต้สโนแยมครับ
ก็ฝากติดตามช่องพายเลิฟด้วยนะคะ
พายอะไรนะครับ
พายเลิฟค่ะ
พายเลิฟ
ค่ะ
นี่พายเลิฟ
ค่ะ ฝากฝากด้วยนะคะ
พายเลิฟนี่ตัวไดนอครับพายเลิฟ
นั่นค่ะตัวนั่นขาเงาๆค่ะ
ขาเงาๆ
ค่ะ
ก็ต้องใส่แอปเลยเนาะขาเงาเลยเนาะ
ต้องสังเกตที่ขายาวๆนะคะ ขายาว
มาม่านอยู่นี่ค่ะ
โอ้กินเก่งแต่ขาเงานี่
คุณขากล้วยหางเสยคุณ
เป็นผู้สาววะนี่ครับ
เป็นผู้บ่าวค่ะ
ๆ นี่ค่ะ เสียงคนเบาพี่น้อง
เป็นอันอันทีมหนึ่งก็ทีมสอง
อ๋อ ถ้าเป็นทีมสองนี่
ทีมสองก็คืออัน
หน้าสีน้อยป่ะ
เป็นพี่ดอค่ะ
อ๋อเป็นสี
แต่ทีมหนึ่งก็คือจังอันจ้างงานนะคะ ยังรอรุ่นอยู่ค่ะเพราะว่าน้องกำลังสี่ สองปีกว่า วันที่แปดนี่ก็สามปีค่ะ
นี่ค่ะ น้องแก้วตา น้องแก้วตา โอ้ยกินสบายใจเฉียบเลย ได้เวลาใกล้จะเลิกเรียนแล้ว
เด้งเลยค่ะ
อันนี้ก็เอาค่ะทำงานกันเอง
เอา
บ่มีหมองไปก็ได้กันเองค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับฝากติดตามช่อง
ค่ะ ค่ะ
ไปฟังเพลงกันได้ครับ
ค่ะ
ฟังเพลงนี้ละหลายหลายครับ
เดี๋ยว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 หนูจะ
เว้าไปบ้า
แต่เช้า
อย่าลืมอ่านช่องไพ่เลิฟนั่นนะคะ
ดูได้ที่ช่องช้าง
ช่องไซแน่นี่ครับน้องปีใหม่ครับ
หลายค่ะ
น้องปีใหม่
หลายช่องมากเลย
น้องปีใหม่นี่เกิดตอนปีใหม่พอดีว่ะครับ
มาเจอบ้านตะกลาง
นี่
ต้องหลบให้บ้านตะกลางนะคะ
เวลาจะกลับบ้านแล้วค่ะ ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว
เลินเลินลากบอกไปส่งพี่นะ
ยายยายเกี่ยวมัน
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ น้องๆกลับบ้านแล้ว
ครับ
ได้เวลา
ได้เวลากลับบ้าน
พี่สาวกลับบ้าน
ตังก็ไปแล้วค่ะ ตังเดินหน้าแล้วค่ะ ตังออกหน้าแล้ว นี่สาวอุ้ม
นี่แหละครับทำนี่โอกาสทำนี่เวลากลับมาซอยสร้างตกงานครับ กว่าสองร้อยเชือกครับที่บ้านตะกลางนะครับ
ไปแล้วค่ะ
หมดเวลากลับบ้านเนาะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ น้องๆก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะนี่ เดินกลับบ้าน
ไปเมื่อไหร่ตัวนี้ไม่มอดไฟต่อไหล
<laughs> รถติดรถติดรถติด รถติดไปไม่ได้นะคะรถติดค่ะ ไปไม่ได้
มาเป็นมาเป็นขยงเลย
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วขบวนช้าง จะไปส่งพี่บุญโชคค่ะวันนี้
เดินไปส่งน้องนางโชคหน่อยเร็ว
ไปหมดนี่แล้วดิ
มุนอุยปุยอยู่ค่ะ พี่น้องแก๊กอีหยังดอกเบิ้งเอา
จากอีหยังไปวุ่นเลยเวียก
เดินเดินไปด้วยกัน
วัดแจ้งสลาม
ทางเดียวกันค่ะ ทางเดียวกัน นี่บรรยากาศค่ะ น้องๆกลับบ้านเลิกเรียน แม่ก็ถือกระตาห่อเข่าค่ะ โอ้ย คือแห้งเนาะบรรยากาศ
ไอ้เขียวก็น้องเริ่มย่างไก่ก็เพื่อนเลย
<laughs> ห่อข้าวมากินด้วยค่ะนั่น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 แม่เริ่มเขา เขาบ่เหมือนละวะเขาบ่เหมือนละวะให้ลูกกินแน่
เขาน้ำเด้อค่ะ
มื้อนี้แม่บ่ได้กินข้าวข้าวเหลือเต็ม
เขาเหลือเต็มอยู่แม่นบ่
แม่ลูกได้ได้หอมข้าว
โอ้ลูกไส้หอมเขา
เลิฟกับน้องกับแม่โมเมใช่ไหมเดินไกลกว่าเพื่อน
ค่ะ
อ่า
ไปแล้วค่ะ
ไกลไปเรื่อยๆนะคะ
พ่อวุฒิพ่อวุฒิไป
ไปบ้าน
ไปส่งไปส่ง ไปส่งพี่นำโชคก่อน นำ